อยู่ในช่วงของ3 ทุ่มค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษมากมากที่สุดในสามโลกนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะได้เจอกับน้องสาวของเรานะ เธอ comeback กลับมาเจอเราอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าก่อนที่จะให้เจอกับน้องนทนะ วันนี้นทไม่ได้มาคนเดียวคุณผู้ฟัง มาพร้อมกับชายหนุ่มนะคะ ใครที่กรี๊ดกราดนะคะ เมื่อวานเนี้ยแฟนคลับพากันเขาเรียกว่าอะไรนะ ทักท้วงดิฉันว่ากรุณานะคะ มองหน้าพี่ดิวนานๆเผื่อหนูด้วยอะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจอกับสองศิลปินที่จะมาพบกับเราแน่นอนในช่วงบ่ายโมงนะคะสำหรับน้องโน้ตเดอะสตาร์และก็หนุ่มดิวอรุณพงษ์ด้วย แต่ว่าอดใจรอแป๊บนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนบอกว่าเราฟังเพลงนี้ของน้องโน้ตอยู่ค่ะ โอกาสเห็นน้องโน้ตนะคะเต้นเขาเรียกว่าเป็นสาวชาวเกาะนะอ่ะตอนนี้อยู่กับเราแล้วด้วยสวัสดีโน้ตแล้วก็ดิวค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครั้บ
ะ
ยนะมาแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่ใช่
หลายๆคนต้องอิจฉาดิฉันแน่ๆนะคะเพราะว่า
รถจะเต้นฮาวายโชว์ด้วย
เราจะได้ฮาวายโชว์
ว้าย อย่าเลยค่ะไขข้อเสื่อมอยู่ค่ะตอนนี้
สแกนสแกนอ้าววันนี้นะทักทายน้องโน้ตอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เราเคยเจอกันแล้ว
ใช่แล้วสนุกสนานมากคราวที่แล้วค่ะ
ตอนนั้นนี้เรามากันแบบตื่นนอนกันเลยทีเดียว
ใช่รถยกแก๊งมาด้วยค่ะ
ทำไมอะมาแบบตื่นนอนคือ
ใช่ไหม
คือเราพักที่นี่แล้วก็แค่ลงลิฟต์มา
อ๋อ
ใช่ไหม
เออมันก็น่าสนุกสนานดีนะอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ แล้วก็ตื่นเสร็จปั๊บแล้วก็วิ่งลงมานี่เลย
นะ ว่าจะชวนนนท์ว่ายน้ำอยู่
แล้วก็กระโดด เออ
อะไรประมาณนั้นนะ
ข้างหน้ามีสระว่ายน้ำด้วยดี
มีสระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำ
แต่บรรยากาศดีนะคะตรงนี้
นะคะสำหรับโนนี่ครั้งที่สองแล้วที่เจอกันส่วนดิวเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
ผมเจอกับพี่นุ้ยครั้งแรก
ใช่ใช่เจอกันครั้งแรกมานะ
แต่ต้องเตือนพี่นุ้ยนะคะพี่ดิวดุนะคะ
ไม่ดู
พี่ดิวใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไรค่ะฉีดยาแล้ว
ดูมีสาระสาระ
ใช่ผมกัดจริงๆอะผมกัดแต่ไม่ดุ
ใช่ไหม
ใช่
เออนะอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงดิวก่อนดีกว่าดิวเนี่ย
ได้ครับ
เดอะสตาร์รุ่นพี่ของโน้ต
ใช่
ใช่ไหมรุ่นสิงโตถ้าเราจำ
ใช่ครับรุ่นห้า
ไม่ผิดนะ
ถัดเป็น ไม่ใช่รุ่นพี่เรียกว่าเป็นรุ่นอาดีกว่า
รุ่นอา
รุ่นอา
รุ่นลุงเลยก็ได้
ดีนะ
รุ่นลุง
<laughs> ลุง
ยังรุ่นลุงแล้วมันเป็นรุ่นสี่ไง
ถึงขั้นลุงเลยเหรอ
อ๋อ
ไม่รุ่นไง
อ๋อสี่รุ่นสี่อันนี้เขายังแบบรุ่นห้าอยู่กำลังเลขสวยอะไรประมาณนี้
อ่า ใช่
นะคะก็เรียกว่ามีผลงานออกมาให้เราเห็นเยอะแยะมากมายเลยสำหรับดิวแรกๆเนี่ยที่เราจำได้นะ ใครที่พอจะจำหนุ่มดิวได้นะคะเขาจะเป็นผู้ชายเซอร์ๆเท่ๆนะคะซึ่ง
มีงูกิงกองบนหัวอะไรอย่างนี้
เขาเรียกเดดล็อกลูก
เออ
อ๋อเดนล็อก
dreadlock dreadlock เขาสไตล์หนุ่มเซอร์เด็กศิลปะดิฉันก็ขอแอบนิดนึงนะคะว่านุ้ยก็แบบแอบกรี๊ดดิวอยู่เหมือนกันในช่วงซีซั่นนั้นนะคะ
เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เวลาร้องเพลงแล้วเราคิดถึงใครรู้ป่ะ
คิดถึงใครครับ
คิดถึงพี่โจ้งพอช
โอ้ย
อุ้ย
นั่นเป็นปรมาจารย์ของ
อืม
ใช่พี่โจ
ผม คือแบบ
จริงๆใช่
คือปลื้มมาก
โอ้โหสุดๆสุดๆแล้วคนนั้นแบบ
ใช่ อืม
ยกขึ้นหิ้งไว้เลยอะครับ
ใช่ไหมคือแบบ
เขาเก่งมาก
เราจะเห็นแบบดิวในแบบลุคนั้นเลยนะคือพอสักพักปุ๊บออกจากบ้านเดอะสตาร์มาอ่ะจบซีซั่นปุ๊บใช่ไหมมีผลงานมีอัลบั้มเราเห็นดิวอีกลุคหนึ่ง
ๆครับ
กลายเป็นหนุ่มเกาหลีโอ้โห
จริงๆแล้วก็ไม่ได้เกาหลีนะพี่นะจริงๆคือแบบว่าผมก็ตัดผมสั้นนะครับผมพอตัดผมสั้นปุ๊บเนี่ย
ย จริงดิ อืมอืมอืม
ด้วยความที่หน้ามันเจ๊กมันก็
ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอ
อาจจะด้วยความอะไรหลายอย่างมันเลยไป
เออ อ่าฮะ
ใกล้เคียงกับลุคนั้น
อ๋อเกาหลี
ก็เลย
ไปเกาหลีเลย
เป็นแบบนั้นไปแต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะจริงๆแล้วก็ยังแต่งตัวยังอะไรเหมือนเดิม
คนมอง ยังเหมือนเดิม ใช่ไหมใช่ไหมอันนั้นคือเหมือนกับว่าเป็นลุคในการเป็นนักร้อง
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อีกรูปแบบหนึ่งแต่อย่างหนึ่งแหละที่เราบอกว่าเราไม่เคยรู้สึกแบบเหมือนเดิมคือไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือการร้องเพลงของดิวเนี่ยนะ
อืมขอบคุณครับ
นับวันยิ่งพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น
โอ้ขอบคุณครับ
เออนะแฟนคลับหลายคนก็บอกว่าอุ๊ยชอบดิวร้องเพลงมากเพราะว่า
โอ้ขอบคุณครับ
เวลาที่ดิวร้องเพลงเนี่ยเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะอินอะอินเข้าไปกับแต่ละเพลงเออ
เหมือนกับต้องมนต์ขลังอะไรอย่างนี้
อืม
จริงๆจริง
ก็คือผมว่าอยู่ที่การ รู้สึกกับเพลงนั้นมากกว่าเพราะว่าเพลงเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่อง
ๆอือฮึอือฮึ อือฮึ
มันเป็นการเล่าเรื่องแล้วต้องการ บอกถึงว่าตอนนั้นเนี่ยคุณรู้สึกยังไง
ค่ะอืมนะนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
วิธีการร้องเพลงของดิว
ใช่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 
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีซิงเกิลออกมาด้วย
แน่นอน ใช่ครับผม
ใช่ไหมที่รัก
มาเพื่อการนี้เลยครับพี่
ที่รักหรือที่พักนะดิฉันแอบเสียใจเล็กๆที่ดิวไม่ไปเล่นเองเฮ้ย
มาเพื่อการนี้เลย ทำไมอะพี่ <laughs>
<laughs> เออ
เดี๋ยวรอฝึกปรือวิชาก่อนครับรอฝึกปรือก่อนเพราะว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่คือ
เล่นเล่นละครต้องเก่งมากอะ
จริงแล้วคือถ้าพี่ดิวไปเล่นกับพี่สนเดี๋ยวพี่สนก็เกิดค่ะ
อื
ใช่ไหมเออ
พี่ดิวจะหลอกกลบ
ม
เนาะเนาะ
หลอดดินกลบหน้าผมเลย
ใช่ไหม จ้างรถมากี่บาทคะเนี่ย
อันนี้ทำด้วยใจเนาะทำด้วยใจ
ใช่ไหมเราทำด้วยใจเนาะช่วยพี่เต็มที่
พี่ดิวหลังไมค์500 500
หลังวัย500 กันเลยทีเดียวอ่ะให้ดิวพูดถึงเพลงนี้ดีกว่าที่รักหรือที่พัก
น้องทำด้วยใจ คือเพลงนี้เนี่ยผมว่าเป็นเพลงที่เป็นตัวแทนของใครหลายๆคนที่มีสถานการณ์แบบว่า
ค่ะ
เรา รักคนคนหนึ่งอยู่ชอบคนคนหนึ่งอยู่
อือหือ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำกับเราแบบว่าดีมากๆเลยนะแบบว่าเหมือนกับคนรักทุกอย่างดูแล
อืม
take care เอาใจใส่แต่อีกวันหนึ่งไม่เหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อเปลี่ยนไปซะงั้นเออ
เฉยๆแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยบางวันดีบางวันร้ายเออตกลงนี่จะเอายังไงผีก็เข้าหรือผีจะออกกันแน่
เออเนาะงงเหมือนกันนะเนี่ย
เออก็เลยแบบว่าเกิดอาการสับสนเกิดอาการสงสัยแล้วเกิดอาการอึดอัดอัดอั้น
ค่ะ
ก็เลยอยากแต่งเพลงนี้มาเพื่อจะถามคนคนนั้นว่า
อืม ค่ะ
ตกลงเนี่ยเธอมองเราเป็นที่รักจริงๆ
อ่าฮะ
หรือว่ามองเป็นแค่เพียงที่พักเวลาเหงาใจเท่านั้น
โอ้ยตายแล้วแบบฟังแล้วแบบดูจะปวดอ่ะ
ใช่
ใช่
ดูจี๊ดอ่ะ
อยากร้องไห้
มัน ผมร้อง <laughs> ร้องเลยร้องเลยแต่
<laughs>
ค่ะ
เออ
จริงๆผมว่าเหตุการณ์แบบนี้ผมว่าน่าจะเกิดกับหลายๆคนนะอย่างของผมก็เคยเป็น
จริง
จริงๆจริงๆคืออันนี้ออกแนวแบบว่าแอบชอบคนอื่นมากกว่าแล้วแอบชอบเขาแล้วก็เขาส่งสายตามาเอ้ย
อ๋อ
เราคิดไปเองอะไรอย่างงี้ปะ
เออคิดอย่างเออเราคิดไปเองใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
ส่งสายตามาคิดอะไรกับเราหรือเปล่า
อืม
เราก็มองไปข้างหลัง
อ้าวซะงั้น นะคะพลาดเลยทีเดียวเรียกว่านะคะใครที่ฟังเพลงนี้อยู่นะคะมาจากชีวิตจริงเล็กๆของดิวนะ
ใช่ครับใช่จริงๆเล็กๆเอามาขยายต่อเอา
ใช่ไหมเออนะก็อย่างที่บอกเลยว่าก็เลยทำให้แบบถ่ายทอดออกมาเพลงนี้ได้ดีมากๆหลายๆคนบอกว่าดิวเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเจ้าพ่อเพลงละครไปแล้ว
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ยินดีปรีดาครับ
โอ้ยละคร
คือแบบ ดีใจดีใจคือถ้าเกิดมีละครสัก10ขอสัก9
อือ ขอสักเก้าดิวไม่ขอเยอะนะคะดิวขอแค่เก้าอะไรประมาณนั้นยากไหมระหว่าง
<laughs> ไม่ขอเยอะเลย
การทำอัลบั้มที่แบบร้องเพลงของตัวเองใช่ไหมมันก็แค่แบบเอาเนื้อเพลงมาแล้วก็มาทำความเข้าใจแต่คือเพลงละครเนี่ย กับเพลงที่เราร้องปกติเนี่ยอันไหนยากกว่ากัน
ผมว่า ก็สูสีนะเพราะทุกเพลงเนี่ยจะมีเรื่องราวของมันหมดเลยคืออย่างเพลงละครเนี่ยมันอาจจะช่วยเรานิดนึงคือเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราจะ
อือฮึ อืม
เรื่องราวเป็นยังไง
ถ่ายทอดในมุมไหนถ่ายทอดเป็นยังไงใช่แล้วก็
อืม
มันจะทำให้ ลิงก์กับตัวละครได้ง่ายกว่า
อื
อย่าง
ม
ถ้าเกิดเป็นซิงเกิลของเราเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงในชีวิตเราว่าเอ้ยชีวิตเราเคยผ่านอะไรแบบนี้มาหรือเปล่า
อือฮึอือฮึ
แต่ถ้าเป็นละครเนี่ยเราสามารถแทนตัวเองไปใน character นั้นได้เลย
อ๋อเหมือนกับว่าเขามีเรื่องราวมาให้เราเห็นละ
ใช่ครับ
เราก็แบบถ่ายทอดได้ง่ายมองเห็นภาพได้ชัดเจนอืมนะประมาณนี้รู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยจะถูกใจแฟนคลับเหลือเกินนะคะขอมากันทุกวันเลย
ใช่ใช่ครับใช่ ขอบคุณครับ
เออนะแฟนคลับดิวนะจ๊ะทุกท่านที่รักพี่นุ้ยเปิดทุกวันนะคะตัวเธอ
โอ้โห นี่
<laughs> เอาเป็นว่า
ตราบใดที่พี่นุ้ยเปิดเนี่ยพี่นุ้ยจะสวยขึ้นทุกวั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 นเออ
นี่ก็เป็น อืม ใช่ไหมคะสา ธุค่ะคงจะหมดเงินไปหลายเยอะไปหลายบาทนะคะ
<laughs>
ทั้งโบทงโบท็อกอะไรประมาณนี้
อ่า
<laughs> ให้สมพรปากดิวไงอะไรประมาณนี้
ผมเก็บเงินไปทำดีท็อก
โบท็อกโบท็อก
อ๋อแล้ว
ดีท็อกนะคนละแบบดิวเออนะนี่ก็คือเรื่องราวของเพลงที่รักหรือที่พักนะคะแล้วจะมีผลงานอื่นๆให้เราเห็นอีกไหม
อ๋อ ตอนนี้เป็นพิธีกรอยู่ครับ
ค่ะ
ทางช่อง Act Channel รายการ Star Club
Star Club
ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนรูปแบบใหม่ไปเป็นรายการ
เฮ้ยจริงดิ
Star Club Close to ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง
อ๋อ
คุยอัลบั้มอยู่
อือฮึอือฮึ
ใช่ครับผมคุยว่าอัลบั้มต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงจะวางแผนยังไงจะร้องเพลงแบบไหนอะไรอย่างนี้
อือฮึ ดิวจะเต้นไหมอะไรอย่างนี้เหรอ
จะดีไหม <laughs> จะเต้นแล้วเหรอ
<laughs> ไอ้ก็น่ารักอยู่น่ารักอยู่ร้องเพลงพี่มอสอะน่ารักอยู่เราจำได้แต่
อ๋อขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนั้นกางเกงแบบสีแปลกมากอะเรายังจำได้อยู่เลยอะ
เออ
เออ
เป็นเพลงอะไรอ่ะ
เชื่อเถอะครับ
เออน้องนดดูหรือเปล่าได้ดูเปล่า
แล้วคือจังหวะมันสนุกนะจังหวะแบบว่าเหมือนแบบว่า
สนุกสนุกสนุกจริง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจังหวะควบม้า
อืมมาย่องมาย่อง
มาย่องมาย่องมา
อ๋อ
มาย่องมาย่อง
ย่องใช่ใช่มาย่อง
แล้วก็ดูพี่ดิวตอนที่พี่ดิวคัดแปดคนสุดท้ายอะคิวร้องเพลงชาวนางูเห่า
เออ
อ
เออ
ตอนนั้นมี dreadlock อยู่
ืม ใช
ใช่
แล้วพี่เพ่ชรก็คอมเมนต์ว่าคุณดิวคุณเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วอินมากๆแต่ผมกลัว
ไม่ใช่ก็ไม่ได้บอกกูบอกว่าบางครั้งเนี่ยหน้าตาคุณน่ะโรคจิต
เออเออเออใช่ใช่ใช่เราจำได้เราจำได้เราจำได้
แล้วก็ไปดูแล้วก็เออจริงๆด้วย
ใช่ใช่
แต่พี่ชอบวีค ร้องเพลงคืนจันทร์
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับคลิปแรกเปิดตัวเลย
ใช่ใช่คืนจันทร์นี้แบบยอดมากเนาะก็เรียกว่าเป็นศิลปินจากเวทีเดอะสตาร์ทั้งคู่เลยนะคะ นี่ก็คือ แต่ว่าอัลบั้มเต็มนี้จะได้เห็นเร็วนี้ไหม
อุบไว้ก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการคุยกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง
อุบไว้ก่อนใช่ไหม ของการคุย โอเคนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับดิวตอนนี้ก็เรียกว่า รอไปก่อนละกันสำหรับอัลบั้มเต็มเก็บเงินไว้ไม่ว่านะคะดิวไม่ว่าอะไร
ใช่ครับ <laughs>
เก็บเงินไว้ซื้ออัลบั้มเต็มนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดาวน์โหลดก่อนละกันเพลงนี้ยังไงเอ่ยดาวน์โหลดยังไงเอ่ย
ใช่ครับใช่ครับ ดอกจัน1230132แล้วโทรออกครับผม
โอเคนั่นก็คือเพลงที่รักหรือที่พักของดิวนะคะอ่ะมากันที่สาวสวยบ้างดีกว่า
ใช่
จะบอกว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ใครที่จำได้ในแฟนเพจของเราที่ดูรูปโน้ตไปเมื่อปีที่แล้วปะ เราเจอกันปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเลยค่ะอุ้ยนาน้แล้วเนาะ
ปีที่แล ว โอ้ต้นเนาะ
ค่ะ
ทำไมมันรู้สึกแบบว่าเหมือนแป๊บเดียวอะแต่แบบก็สักพักแล้วนะ
ใช่ค่ะ
สักพักเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะบอกว่า
กลิ่นอายของความทรงจำมันยังคลุ้งอยู่ในหัวสมองเรา
โนตยังน่ารักนะตอนนั้นโนตเหมือนแบบมัน เด็กๆอะเด็กๆมาอุ้ยแต่มารอบนี้จะบอกคุณผู้ฟังนะคะว่าน้องโนตของเราเป็นสาวแล้วชุดที่หนึ่ง <laughs> โนตนะทักทายเป็นแฟนชาววันละ88หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีชาวบานาน่า88นะคะแล้วก็ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ค่ะ
อือหือ แหมวันนี้โนตมาพร้อมกับ
พร้อมกับขนตาปลอมค่ะ
คนตับหล่อ
ค่ะถ้าไม่ติดอาจจะไม่เห็นตาโน้นค่ะ
ใช่ไหมเออนะยังคงสดใสเหมือนเดิมเจอกันกี่ครั้งก็สดใสเหมือนเดิม
อืม
ขอบคุณค่ะเรากินน้ำตาลมาเยอะค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหม
กินน้ำตาลที่ทำให้ดุใช่ไหม
หรอ ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่ไง
ทำไมแล้วดุยังไง
จริงดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ฮะพี่ดิวนี่พี่ดิวด่านุชเป็นแมวเหรอคะ
ไม่ใช่
พี่ดิวหานุชเป็นแมวเหรอคะ
ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมว
โอเค
เออนะเราก็งงคืองงกันทั้งสถานีคุณผู้ฟังนะคะมุกของดิวนะคะไว้อะไรประมาณ3 นาที <laughs> อ่ะ
ค่ะ
ขอโทษครับผมขอโทษผมจะไม่
โอเค
งั้นให้พี่ดิวไปว่ายน้ำรอเราสัมภาษณ์ดี
แทรกอีกแล้วครับ
ไว้น้ำหล่อ
ไหม
เออเหมือน
อ่ะโน้ตนะวันนี้มากับผลงานล่าสุด
ค่ะ
เก็บไว้ทำกับแฟนน่ารักมากเลยอ่ะอยากให้พูดถึงเพลงนี้หน่อย
ขอบคุณมากค่ะ เพลงนี้ก็คือพยายามจะดึงเอาความเป็นตัวตนของนุชมาก็คือนุชเป็นคนที่เล่นกวนๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะผสมเข้าไปในเนื้อเพลงแล้วส่วนจังหวะดนตรีอย่างเงี้ยนุชชอบเรเก้มากแต่ว่าถ้าจะเอาเรเก้มาจ๋าๆเลยอย่างเงี้ยนุชเชื่อว่าทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจไม่เข้าถึงมันได้อย่างเงี้ยว่าเฮ้ยดนตรีอะไรอ่ะก็เลยเอาป๊อปมาผสมด้วยค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึอือฮึ อือฮึ
ให้
ก็เลย
อ๋อ
ฟังง่ายขึ้น
กลายเป็นใช่ก็เลยกลายเป็นป๊อปเก้
ป๊อปเก้
ป๊อกป๊อกเก้
เป็นสไตล์ป๊อปเก้
พ็อกเก้
ป๊อปเก้
เออน่ารักน่ารักน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเพลงอยากให้พูดถึงเพลงนี้หน่อยอ่ะมันเป็นแบบเนื้อหาประมาณยังไงอ่ะเผื่อคุณผู้ฟังบางท่านยังไม่ทราบอะค่ะ
ใช่
เก็บไว้ทำกับแฟน
ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะเก็บสิ่งดีๆไว้ทำกับแฟน
เออ จ้ะ
แล้วก็ผู้ชายที่แบบชอบมาปากว่ามือถึงมาแบบ
อืม
ปากไวมือไวกับเราอย่างเงี้ยเราก็สามารถบอกเขาได้ผ่านเพลงนี้ว่าเฮ้ย เก็บสิ่งเหล่านั้นไปทำกับแฟนของคุณดีกว่าอย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมประมาณว่าแบบอุ๊ยฉันรอไว้แบบว่าให้แฟนฉันคนเดียวนะเธอ
ฉันสวยเลือกได้เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะไร
สวยเลิกได้
เออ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 ดูมั่นใจนะ
อย่างเงี้ย
มั่นใจดูมั่นมากเอ
แต่ว่าได้
อชนะเลิศชนะเลิศชนะเลิศเพลงนี้แล้วโอ้โหรู้สึกว่า มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทีมงานที่แบบมาทำงานให้พี่หมูมูซู
ใช่
เอาหน่อย
พี่หมูมูซูมาช่วยทำเพลงนี้ด้วย
พี่หมูมาเป็น vocal director ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ
มาช่วยแบบไกด์เรื่องการร้องค่ะพี่หมูน่ารักมากตอนนี้พี่หมูก็มีซิงเกิลเหมือนกัน
อือฮึ
ใช่คนถูกทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
คนถูกทิ้ง
คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้
น่านะ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยมีอย่างนี้ด้วยแหมรู้สึกว่าได้ โหนะทีมงานแบบว่ามากฝีมืองั้นเลย
อุ้ยของ ผมก็คนคุมร้องคือพี่แนนมัธยา
เออใช่
ว้าว
เออ
ใช่ของดิวด้วยอืมคนนั้นก็แบบไม่ต้องพูดถึงเลยสุดยอดมากๆนะคะแล้วก็เพลงเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็น
ใช่ ใช่ สุดยอด
เข้ากับ character ของโน้ตเลยเนาะน่ารักน่ารักอ่ะ
ค่ะก็เป็นเหมือนนดในสไตล์น่ารักเงี้ยนดในแบบอื่นๆก็เก็บไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวคนอื่นดูแล้วกลัวค่ะ
อืม อืม ทำไมดูดูอ่ะเฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วนะคะที่ออกมาสี่แล้ว
<laughs> สี่ค่ะ ใช่
อัลบั้มเต็มจะได้ฟังเมื่อไหร่เอ่ย
5 เมษาค่ะ
อันแน่นะแฟนค่ลับ
เอาแน
วางแผง
เก็บเงินได้เลย
วางแผง 5 เมษาพร้อมคาราโอเกะด้วย
พร้อม
อันแน
เลยค่ะ
คาราโอเกะโอ้โหจะได้เห็นโน้ตทั้งภาพและเสียง
่
ใช่ค่ะ
เป็นไง ไปถ่ายเขาเรียกว่าต้องถ่าย MV สี่
คาราโอเกะ
หายแล้ว
คาราโอเกะใช่ไหม
ถ่ายเรียบร้อยแล้วสนุกมากคือแบบภาพสวยมากแล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวของนนท์มากๆเลยค่ะ
อืม อือหือ ไปอาจจะเห็นโน้ตทำอะไรบ้างย้ำๆนิดนึงได้ไหมสำหรับแฟน
มีอยู่ในทุ่ง
วิดพื้น
มีแบบ
ๆเออ
เต้นเต้นแล้วแบบมีฉายกราฟิกเป็นตัวนนท์นนท์ก็เต้นบ้าเต้นบอเต้นแรงเต้นกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ เออนะก็เรียกว่าเป็นใครอยากเห็น ตอนนี้อาจจะแบบยังไม่ได้เห็นไงแค่เห็นแค่ MV ใช่ไหมโน้ตเล่นเองแต่ถ้าสมมติว่าอยากจะดูแบบเต็มๆอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้อง VCD คาราโอเกะ
ใช
เนี่ย
่
เร็วๆนี้
ใช่แล้ว
5 เมษายนนะคะเก็บเงินซื้อด่วน
5 เมษา แต่ใกล้
อะไร
ใช่
สงกรานต์พอดีนะ
ประมาณนี้ ก่อนใช่ไหม
หน้าเทศกาลสนุกสนาน
ใช่ก็เนี่ยสงกรานต์ไว้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็เอาสวีทมาไปเป็นของขวัญได้นะ
เออ
เออแล้ว
คะ
เออนะ
วันสงกรานต์ก็เปิดเพลงเก็บไว้ทำกับแฟนหรือเพลงอะไรก็ได้ของรถ
เออเนาะ
สนุกสนานกันไป
สนุกสนุกสนุกเพลงโน้ต
ใช่แล้วถ้า
ค่ะ
สนุกมาก
เกิดเหนื่อยแล้วเปิดที่รักที่พักพักก่อนก็ได้
ว้
นั่นไงแม้
เออ
า
ดังนั้นเนี่ยซื้อสองอัลบั้มเลย
เออ
<laughs> ไอของลีต้อง
ค่ะ
ต้องโหลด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 ดอกจัน 1230132แล้วก็ออกย้ำอีกที
โดดสิ เออ นั่นเนี่ยอ่ะโน้ตโหลดยังไงคะเพลงนี้
ค่ะ ของน้องง่ายๆนะคะกด
จ้ะ
ดอกจัน1230699แล้วโทรออกค่ะ
อืมนะ
0699นะคะ
ลิง MV เราเห็น MV แล้วของโน้ตเนี่ยน่ารักมากเล่นเองด้วย
ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ
เออเป็นแบบประมาณเหมือนกับคล้ายๆเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนกับมีผู้ชายปากไวมือไวมายุ่งกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็หนีอะไรเงี้ย
อือหือ อ๋อวิ่งดีมันหนังแขกเลยอ่ะคือดูแล้วแบบได้อารมณ์หนังแขกมาก
ดึงดึงเยอะ ดึงดึงเยอะวิ่งหลบใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย
อะไรประมาณนี้เนาะ
เออ
ใช่
เออแล้วแบบมีแบบว่า
เออน่าจะเต้นด้วยนะ
มีเต้นด้วยเออโน้ตแบบโน้ตเป็นคนที่เต้นมันมากขอบอก
เออ
เออสนุกสนานกันไปก็ใครที่ติดตามผลงานนะคะของนทก็สามารถดูได้เนาะทางช่องมีอะไรบ้างนะ
ค่ะ youtube.com/exactchannel
ใช่
อืมนะคะแล้ว
อันนี้คือดูได้ทุกศิลปินของ Exact เลย
ใช่แล้วค่ะ
อืม
เป็นระบบ HD ด้วย
โอ้โห
HD ชัดแจ๋วเลยค่ะ
ชัดมากเห็นซิวโนตเห็นสิวดิ
ใช่
ประมาณนั้นเลยอะค่ะเห็นขนจมูก
วกันเลยทีเดียวใช่ไหม
เออ
พี่ดิวด้วยเลย
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีกิจกรรมนะคะจากนทแล้วก็ดิวมาบอกกันนะคะสำหรับแฟนคลับที่ใครอยากจะแบบอุ้ยวันนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมมาฝากนะคะแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าไปฟังหนึ่งงานจากดิวแล้วกันที่รักหรือที่พักนะคะแบบมีแฟนเพจขอไว้ อ่ะสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับหน้าที่ของนุ้ยนะคะที่นี่
<laughs>
Banana 88 FM แล้วก็น้องนทกับคุณดิวด้วยค่ะ
ครับผม
แฟนคลับพากันกรี๊ดกราดดีใจ <laughs> นะมีคนบอกคิดถึงดิวอีอีถ่ายรูปมาฝากด้วยนะ
นี่ ได้เลย
เดี๋ยวดิฉันจะถ่ายฉันจะลวนลามดิวเผื่อพวกคุณนะคะ
<laughs>
<laughs> ให้ลิษยาเล่นๆนะคะอ่ะ
ผมดีใจผมดีใจ
ใช่ไหมเอาเป็นว่าวันนี้แหละคุณบอกว่ามาไม่ได้ค่ะฝากความคิดถึงถึงดิวกับน้องโน้ตด้วยเพราะวันนี้แบบบางคนยังมีสอบอยู่
ได้ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
มีสอบมีอะไรอยู่
ก็สู้ๆนะคะ
น้องผมสอบปลายภาคอยู่
ตั้งใจ
ใช่ไหม
ใช่
น้องๆบางคนบอกสอบพี่สอบอยู่วันนี้อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ติดงานช่วงบ่ายก็เลยแบบไม่สามารถมาได้ก็บอกว่าทำไมไม่มาช่วงเย็นพี่บอกโอ้โหวันนี้เขามีงานเขาก็ไปนู่นไปนี่กันใครก็จะมาบ่อยๆลูกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรฝากความคิดถึงถึงดิวกับโน้ตด้วยละกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ครับ
มากันที่กิจกรรมดีกว่าเห็นบอกว่ามีกิจกรรมมาฝากเราด้วย
ได้เลย
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
สำหรับดิวเป็นกิจกรรมอะไรคะ
ชวนที่รักมา cover เพลงที่รักหรือที่พักครับ
นี่
อืม
ก็คือ
ที่รักด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะให้คนมา cover เพลงของเรา
อือฮึ
แล้วอยากดูว่า feel ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแต่ว่าร้องคนเดียวเนี่ยก็จะไม่ได้เพราะว่าชื่อเพลงเราคือที่รักหรือที่พักก็อยากจะให้ร้องเป็นคู่
อืม อืม อ๋
จับคู่กันมาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนรักพ่อแม่
อ อือฮึ
ตุ๊กตาก็ได้นะ
เด้อ
ใช่ไหม
ตุ๊กตา
ลองกับตุ๊กตาอย่างเงี้ย
ร้องกับตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตาจะลอง
ลอง
เขา
เต้น
จะกระดุกกระดิกได้ไหมอ่ะขอเป็นสิ่งมีชีวิตสองสิ่งแล้วกันนะครับ
เออนะ
หรือว่าจะไม่ตุ๊กตาก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้
อือฮึ
แต่ <laughs> ก็คือสัตว์เลี้ยง
เออเหรอ
เออ
<laughs> แล้วจะแบบเป็น cover กันแนวไหนเนี่ย
ก็แบบว่า
เออ
ถ่ายสมมติอยู่กับหมาถ่ายกับหมาแล้วก็ลิปซิงค์ให้หมาอ้าปากเออ
อืม ชนะเลิศค่ะ
น่ารักนะคะนึกออกว่า
เออน่ารัก
เออ
จะทำอยู่
น่ารัก
เออแล้วอ่านะ
นะครับผมก็คือชวนกันมาไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ได้จะทำแบบไหนก็ได้คือคนหนึ่งร้องคนหนึ่งเล่นกีตาร์ก็ได้หรือว่าร้องทั้งคู่ก็ได้ภาษาเสียงก็ได้หรือว่าจะคนหนึ่งร้องคนหนึ่งเต้นก็ได้อยากดูเหมือนกันว่าเพลงช้าจะเต้นยังไง
อืม อืม เออเนาะที่รักที่พักจะเต้นยังไงอะ
เป็นจินตลีลาไหมหรือว่า
เหมือนแบบเกาหลีไหมปึ๊กปักปึ๊กปัก
หรือบางคน
ว้าว
เออ
อาจจะแบบว่าถ่ายมาเป็น MV เลยก็ได้อันนี้คืออยากดูทุกอย่างอยากดูทุกสิ่งที่
อ่า
คุณอยากทำ
ไม่จำกัดเลยว่างาน
ไม่จำกัดเลยไม่จำกัดเลย
เครื่องดนตรีไม่จำกัด
ไม่จำกัดครับ
โอเคเรียกว่าใส่ไอเดียกันให้เต็มที่เลย
ได้ทำได้หมด ใส่ไอเดียให้เต็มที่แล้วคน
อือฮึ
สองคนสองผู้โชคดีสองคู่ที่สองคู่หรือสองคนนะ
ค่ะ สองคนหนึ่งคู่
อ๋อสองคนหนึ่งคู่
สองคนหนึ่งคู่
สองคนหนึ่งคู่
พี่ดิวเริ่มงงค่ะ
เออ
จูน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สองคนหนึ่งคู่เนี่ยคือจะได้เป็นผู้หนึ่งผู้โชคดีเนี่ยคือจะได้มาออกรายการซาสัก
อืม ค่ะ โอ้ย
ได้มาร้องเพลงมาโชว์กันสดๆเลย
เจอกับดิวด้วย
ยังไม่พอ
ใช่
พี่ดิวจะเป็นคน train ด้วย
ใช่
จริงดิ
ผมจะทุ่มความสามารถอย่างเต็มที่เลยครับ
โอ้นะ
ผมมีอะไรผมใส่ให้หมดเลย
เรียกว่าได้ใกล้ชิดกับดิวแล้วเนี่ยยังได้ร้องเพลงกับดิวด้วย
ครับผมคือเราจะให้มาโชว์ในรายการเลยใช่
พิเศษมาก ให้โชว์ใช่ไหม นะก็ทำยังไงกติกาต้องทำยังไงบ้าง
กติกาก็คือถ่ายคลิปของคุณ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็อัปโหลดมาที่ www.youtube.com/xchannel
นะคะ
อัปโหลดเข้ามาเลย
โอเคโอเคนั่นก็เป็นในส่วนของกิจกรรมนะคะเริ่มตั้งแต่ถึงวันไหนเอ่ย
วันที่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผม
อืมอืม
หมดเขตวันที่ 31 มีนาคมแล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่
อ๋อ
6 เมษายน
6 เมษายนนี้นะคะ
ย้ำอีกทีนะครับผม อัปโหลดคลิปของคุณมาที่ www.facebook.com/xchannel
ค่ะก็คลิกเข้าไปก็ได้นะหรือว่าไม่งั้นก็ไป search คำว่า X Channel ใน Facebook
ใช่
ก็จะขึ้นนะคะแล้วก็ไปโพสต์ได้เลยอุ้ยเราก็
ใช่แล้ว
ใช่
อยากดูเหมือนกันนะว่าเพื่อนๆนี่จะมีไอเดียอะไรกัน
ใช่ อยากดูแต่พี่นุ้ยสักคลิปไหมครับ
ดิฉันเป็นแต่เต้นหมอลำอะค่ะลำซิ่งอะค่ะ
ค่ะ
อ่ะงั้นเหมาะกับโน้ตงั้นเหมาะกับโน้ต
เวอร์ชั
ใช
นได้ไหมเป็นเวอร์ชันแบบลำซิ่งอะไรอย่างงี้ได้ไหม
่ ได้เลยเนี่ยค่ะของโน้ตกิจกรรม
ได้ได้ได้
เออ
โน้ตก็คือการเต้น cover เพลงเก็บไว้ทำกับแฟน
ไอ้ยะเป็นยังไงเป็นยังไง
คือคิดเองเลยทำอะไรก็ได้คือไม่ต้องเต้นก็ได้อาจจะแบบ movement ท่าทางออกท่าทางเหมือนทำ
อ่าฮะ
MV เองเหมือนแบบกำลังเดินเล่นในห้างเดินเล่นตามสวนสาธารณะแล้วถ่าย
อืม อือฮึ
MV ตัวเองร้องซิงค์ไปกับเพลงก็ได้อะไรก็ได้ให้
อืม
create มาเลยใช้หัวสมองสร้างสรรค์ได้หมดเลยค่ะ
โอ้โหของโน้ตนี่เรียกว่าเต็มที่เลย
เต็มที่เลยจะแบบ
โอ้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมาก
วาดภาพแอนิเมชันประกอบอย่างเงี้ยได้หมดเลย
เออน่ารักนะ
อืม
เรียกว่าใส่ไอเดียได้เยอะแยะมากมายเลยของโน้ต่เนี่ยนู่นนี่นั่น
ใช แล้ว จากวิดีโอพวกนี้แล้วก็จะนำมาตัดต่อเป็น MV ตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อก็คือใครที่แบบเข้าตาโน้ตแล้วก็กรรมการมากที่สุด ก็จะได้ทำเป็น MV เลยเหรอหรือยังไง
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าจะเอาหลายๆคลิป
อืม
น่าจะเอาเกือบทุกคลิปแหละค่ะ
อืมอืม
มาตัดต่อรวมกัน
อ่าดังนั้นเนี่ย
เป็น MV ตัวหนึ่งเลย
อ๋อเรียกว่าถ้าใครที่แบบว่าส่งมาปุ๊บเนี่ยได้รับนะเราก็จะแบบเอาอาจจะมีส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมาทำเป็น
ใช่
MV เป็นโปรเจกต์พิเศษสำหรับเพลงนี้ใช่ไหมคะส่งไปที่ไหนได้ยังไงเอ่ย
ค่ะ เหมือนกับพี่ดิวค่ะ facebook.com/xchannel ค่ะ
จ้ะ นะคะนั่นก็คือกิจกรรมของน้องโน้ตอุ้ยน่ารักน่ารักเอาเป็นว่ายังไงก็ใส่ไอเดียกันให้เต็มที่แล้วกันค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของดิวนะคะจับคู่
ใช่ ครับผม
cover เพลงที่รักหรือที่พัก
ครับ
นะถ่ายคลิปตัวเองมานะคะเอาแบบว่าจัดเต็มแล้วกันจะเป็นหนังทรงหนังสั้นอะไรได้ร้องเพลงมานะคะ
ได้เลยได้เลย
ก็แล้วก็รวมถึงกิจกรรมของน้องโน้ตด้วย
ค่ะ
นะคะนั่นก็คือสามารถส่งไปที่ www.facebook.com/xchannel นะคะอ่ะแหมวันนี้สนุกสนานมากๆเลยกิจกรรมเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยแฟนคลับต้องไม่พลาดแล้วล่ะนะอ่ะ
แล้ว
ให้ทั้งคู่ฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังชาวบานาน่า88 FM กันนิดนึงค่ะ
อ่ะน้อยก่อนก็ได้
ค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานพวกเราและสนับสนุนพวกเราขอบคุณที่ฟังพวกเราพูดอยู่ตอนนี้แล้วก็
<laughs>
ขอบคุณที่ ที่รักพวกเราแล้วก็ขอให้รักต่อๆไปแล้วก็อยู่ด้วยกันเรื่อยๆไปค่ะ
อืม อืมฮึอืมฮึ
ครับผมก็น้องนนท์ก็ขอบคุณมาแล้วครับผมขอบคุณทุกคนที่ฟังเพลงของเราแล้วกัน เวลาเราทำเพลงออกมาหรือว่าร้องเพลงออกมาเพลงนึงเนี่ยแล้วมีคนที่ฟังเราอยู่แล้วมีคนที่ชอบในผลงานของเราเนี่ยแค่นี้ผมรู้สึกว่า เป็นรางวัลของเราแล้วล่ะเป็นผลพลอยได้ที่ดีมากๆแล้วล่ะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ หมุนคลื่นวิทยุมาเปิดบานาน่าแล้วก็ฟังเพลงของพวกเรา
อืม โอ
ใช่ขอบคุ้ณพี่ดีเจด้วยค่ะที่ช่วยเปิดตลอด
ใช่ขอบคุณทุกคนด้วย ใช่ครับ
นะมีคอมเมนต์จากแฟนๆเพลงที่รักเพราะจังค่ะชอบดิวมากเลยร้องเพลงกันเพราะน่ารักอีก
โอ้ขอบคุณครับ
นะ นะแล้วก็หลายๆคนบอกว่าอะไรเนี่ยอ๋อเปิดไปแล้วเรียบร้อยแล้วเปิดไปแล้วนะคะบางคนบอกน้องนทน้องนติส
ใช่น้องโนติด
น้องนติส
Notice
อ๋อโนติส
น้องนติสติสน่ารักน่ารักน่ารักนะคะก็เรียกว่าเราก็จะติดตามผลงานของทั้งคู่ต่อไปแล้วกันนะจ๊ะถ้ามีผลงานอะไรหรือว่ามีกิจกรรมอะไรสนุกๆเนี่ย
Notice ได้
ยินดีเลยนะคะสำหรับ Banana 88 FM ของเรานะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะ
อ๋อ
ตามไปฟังต่อนะที่ G's Radio ค่ะเป็นบริษัทเดียวกันพูดได้พูดได้
เอ
<laughs> ชนะเลิศเรื่องกล้วยๆเหมือนกัน
แล้วตอนเย็นเรามีกิจกรรมด้วย
ใช่ไหม มีกิจกรรมไปเจอกันได้ใช่ไหม
กิจกรรมเราไปเจอกันที่คลังวิลล่า
โอเคคลังวิลล่า
6:30ครับผม
6:30ใช่ไหมคะก็จะได้ไปฟังโนตกับดิวร้องเพลงสดๆด้วยนะคะนั่นก็คือในส่วนของกิจกรรมวันนี้เอาเป็นว่าใครที่ฟังช่วงนี้ไม่ทันอาจจะตามไปฟังกันได้ค่ะหมุนคลื่นไปเจอกันที่
ใช่ ใช่แล้วครับ
G Radio 96.0 MHz นะคะไปเจอกับโนตแล้วก็ดิวได้นะจ๊ะที่ชั้น
ครับ
5A คลังพลาซ่าตามสุรานั่นเองเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วกันสำหรับโนตและดิวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครั
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามีหนึ่งเพลงที่มีคุณผู้ฟังฝากไว้บอกว่าอยากฟังเพลงนี้จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ถูกขอมาเยอะมากรู้สึกว่าดิวเนี่ยจะฮิตเพลงละคร
บ
นะคะเพลงละครดิวเนี่ยโดนขอมาทุกวันอะไรประมาณนี้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราส่งท้ายด้วยหัวใจกั้นฟ้าจากดิวเดอะสตาร์แล้วกันค่ะ
ขอบคุณ